เด็กละน้อพี่น้องนำหมอกหัวหนาวจา ลมสะบาดมาช่อยต่อยเตียตองกล้วย น้ำหมอกหวยลงเพียน ออกมาเยื่อนจนกายสัน โอ้ยน้อแม่คุณผู้ชมกะสะบาน หาผ้าห่มคลุม ตุ้มเอาแน่ลูกหน่อยจากน้อยสิเป็นว่า นี่ท่านเฮาความจาใส่เวลาให้มันแจ้ง การแสดงในคืนนี้ ดีบ่ดีอย่าเฝ้าว่า อดใจฟังเด้อแม่นะ ทั้งลุงป้า คอย เมื่อ พี่น้องเอ๋ยขอบคุณค่ะ
ทองดำ มึงสิเกินหน้าเกินตากูไปแล้วนะ เป็นจังไงก่อนสามสี่มือมั้เนี่ยเบิ่งสีหน้าสีตามันน่ะคือหมองคือเศร้าแท้
เออ
มีเรื่องอีหยังทุกจิตทุกใจบ่ล่ะเพื่อนสาว
แม่นละอยู่ เขามาอยู่บ้านเขาไม่ไม่กับหัวแฮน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 อย่างดี ทุกมือนี่เฮ็ดหน้ามองหน้าเสาเป็นไรเพื่อนผัวว่าซ้ำเศร้าที่เพื่อนเรื่องไหน
โอ้ ย
เออ
อยู่บ้านอยู่ซ้อมกับบ่รู้เลี้ยงรู้ล่าอีหยังนอซุมนี่
เอาก็สิรู้ยังนอก
บ่รู้เรื่องเลยกูบ่
อยู่แต่เขานั่นแหล้ว
มึงพูดหยังบ่เดี๋ยวนี้
ได้สนใจเรื่องคนปะนั่น
ตั้งแต่ท้องนำเขามาอยู่ในบ้านพี่วิรบุญนี่ท้องดำนี่บ่เคยมีสุขความสุขเลยพวกเจ้าหูหยังบ่
เออ มึงว่ามีความสุขสิท้องดำ
บ่มีความสุข
เออ
มึงคืดแบบไหนมึงไหวมึงกูฟังกันน่ะ
ท้องดำนี่รู้สึกว่าลูกของพี่วิรบุญปั๊ดทุกโตน่ะนะมันบ่มาขี่หน้าของท้องดำเสด็จเดี๋ยวนี้
ลูกเขาบ่มักมันสู
ลูกเขาบ่มักมึง
เออ
มึงสิเฮ็ดแบบใดบัดนี้ท้องดำ
อุ้ย
ท้องดำนี่วางแผนในใจเรียบร้อยแล้ว
วางแผน
เออสิกำจัดได้น้อย ปั๊ดทุกโตนั่นออกจากบ้าน
มึงสิไล่ลูกเขานี่อ่ะ
ไปพูละเนาะ
เออท้องดำมึงอย่าลืมเดี๋ยวว่าซุ่มเฮาทุกทุกคนนี่เขามาอยู่บ้านเพิ่น
ไป
มึงสิไล่ลูกเขานิ่มเป็นบ้านไอ้ท้องดำ
กระสร้างหัวปอดมันทำไมเนาะไล่มันหนีหมดนั่น
นี่บ่
ปาด
ละทรัพย์สินสมบัติทุกสิ่งทุกอย่างมันก็สิโตเป็นของเฮาตัว
มันสิเฮ็ดจังไดล่ะเพื่อนบ่เนี่ย
เออ
เพราะฉะนั้นแล้วพวกเธอทุกทุกทุกคนนี่ต้องมารวมมือกันกับท้องดำ
ต่อมือ
ร่วมมือ
เออ
ให้แบบให้เฮ็ดให้มุกกูเฮ็ดแบบไรมาก็ดู
ไปเบิ่งต้นทางไอ้ท้องดำกับพ่อแล้ว
เบิ่งต้นทาง
แค่เนี่ย
เออ
ง่ายๆซับเนี่ย
แม่น จิบจิบ
มันกับเขาทางซุ่มเฮาล่ะเนาะ
มาร่วมมือกันกับท้องดำมันสิสวยเร็วๆ
บ่ยากดอกเพื่อนเอาไป ไปเอาเงินไป เอามาไป
ผู้นึงไปขวาผู้นึงไปซ้าย
เงิน นั่นเงินกูเด้อ
นี่ข้าวหยางสองข้าวท้องดำทันทีเลย
ไป อีเจียนกับอีโต้งไปห้างน้ำสางเด้อ ไป
โอ้ยอีห่านี่ก็ได้เนาะมึงสิไปใส่ มึงสิไปใส่ไปขวา มีข้าวหยางสอ ข้าห้องนำทันทีเลย
ท้องดำให้มันสำเร็จเด้อ
สำเร็จแน่นอนมือนี่
โอเค โอเคเดี๋ยวกูไปโอบเต่าถามมึงก่อน
มือนี้ท้องนำสิจัดการบักวิรพงษ์เป็นคนแรก วิรพงษ์ วิรพงษ์เห็นอย่างอยู่ลูกออกมาหาแม่แน่
เฮ็ดกับเขาวอยู่ครับแม่
วิรพงษ์ออกมาหาแม่แน่ลู
โอ้ยแม่เอ้ยเอิ้นน้องบ่ได้บ่ครับแม่พวกเฮ็ดกับเขาวอยู่ไหมครับแม่
ก วิรพงษ์ออกมาหาแม่แน่ลูกมาเบิ่งแม่แน่
สมือเซเว่นคือบ่เคยเอิ้นหากันจักเถื่อแม่นมื้อนี้เป็นหยังคือได้เอิ้นหากันเนาะแม่ก็ได้
วิรพงษ์ออกมาเบิ่งแม่แน่ลูก
เอา แม่ครับแม่แม่เป็นหยังนี่แม่คือเป็นสภาพนี้ครับแม่
เอิญต้องบางนอนบางทีเราก็บออกมาจะเที่ยวไว้ล่ะ
โอ้ย นั่งก่อนครับแม่ พงกับข้าเฮ็ดกับเขาวอยู่ในครัวอยู่แม่ครับแม่ว่าแต่แม่เถอะไปเฮ็ดอีหยังมากคือเป็นสภาพนี้ครับแม่
พี่ละพงษ์แม่ไปหน้าวันนึงเนี่ยแม่ลูกไปเก็บบักพริก แม่มนลมบังขายแม่นะลูก
โอ้ โอ้ยแม่แม่แม่ครับแม่แม่ แม่ไปหน้ามามาติ โอ้ยแม่ครับซ้ำสิไปหน้าเก็บบักพริกซื่อแม่ใส่พงไปให้ก็ได้ดิครับแม่พ่นก็อยู่บ้านใส่น้องไปให้ก็ได้เป็นจังใดบัดนี้
แม่ไปเข้าเดียวนึงแม่ลูกไปแล้วกะกับ
สภาพกลับขึ้นมา
เราพองมองขายแม่นะลูกเจ็บหลายลูก
โอ้ยแม่พงคือสิเบิ่งเป็นละแม่ เดี๋ยวเอิ้นแววตามมาเบิ่งให้กันแม่เดี๋ยวพงเอิ้นน้องให้เด้อ
โอ้ยอีแววตามันเป็นผู้หญิงมันมาลู่เลี้ยงลูกแล้วอีหยังดอกลูก
เอาพงก็บ่รู้เด้แม่
พี่ละพองเป็นผู้ชายเบิ่งให้แม่เราก็แล้วดอกลูก เราพอง
โอ้เนาะ
มองขายแม่นะลูกเจ็บหลายลูก
ไอ้สิเบิ่งเป็นเนาะแม่ เอาแม่แม่แม่ ยายสีเรายังผ่านหน้าบ้านเข้าไปว่าหันแล้วก็เหลียวเขามาเบิ่งเขาแปลกๆครับแม่
โอ้ยบ่มีคนสนใจหัวซ่าดอก
ก็สนใจจังได
อยู่บ้านคนละหลังสิไปสนใจอีหยังเดี๋ยวนี้
ก็เบิ่งสายตาแล้วเหลียวเบิ่งเฮาที่ละแม่
โอ้ยกระสร้างหัวปอดมันทำแม่ เราพอง บังขายแม่นะลูกเจ็บขาเลยลูกบังขายแม่นะ
โอ้ยเนาะ
นวดให้แม่ก็ได้เห็นบ่ปีมันเลือดออกปีออกอีหลีเลยบันนี้
เอา นี่แม่ ข้าจะให้พงเบิ่งให้ดีเดี๋ยวพงยางเข้าไปหยิบเอายาหม่องอยู่ในเฮือนมาท่าให้ได้แม่เด้อเจ้าอย่าเข้าไปใส่เด้อ
บังแม่บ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 ่
โอ้โอ้โอ้
บ่ต้องใส่ยาลูกบ่ต้องใส่ยา
โอ้ย โอ้ยเนาะมันดึงแห้งใช่ไหม บ่ใส่ยามันสิเศร้าบ่ครับแม่
บังให้แม่ก่อนลูกเจ็บหลายปวดเลย
โอ้ยเนาะ มันอยู่หม่องไหนล่ะแม่หม่องมันเจ็บมันปวดน่ะ
ยับขึ้นมาสูงสูงพี่แม่ลูก
โอ้ย หม่องใดเนาะนี่แม่
สูงสูงแม่ลูกเปิดสินแม่ลูก
โอ้ยมันก็อยู่สูงแท้แม่ โอ้ย
สูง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 สู
มาอยู่เลิกแท้ โอ้ย
ง
โอ้
เป็นอย่างลูก
แม่ครับ ว่าหันแม่บอกว่าแม่เป็นลมม่านบ่แม่
แม่น
โอ้ยตอนแรกพวกก็เข้าใจว่ามันเจ็บขาปวดขาซื่อๆปัดแต่แท้มันเป็นแผลพร้อมนี่นี่ครับแม่
ว้ายสมบูรณ์แม่เจ็ บหลายเลยเนาะ
โอ้ยอย่าว่าแต่แม่เจ็บเดี๋ยวตาพงยังตกใจเนาะแม่ แต่ว่าแม่บอกว่าแม่ล้มว่างหันมา
แม่ไปลงมามึงนี่ได้ลูก
คันล้มว่างหันแผลมันก็ต้องไม่เลือดไม่ยางออกได้ครับแม่
พ่อแม่จังไหนพี่แดงจึงคงอยู่พี่เห็นบ่พี่
โอ้ มันบ่แม่นจังสันเด้แม่ อันนี้พ่วงเบิ่งแล้วจนว่าขนป้องหุ่มทั้งแหล่ทั้งดำบนไหมครับแม่
คนป้องง
คันล้มว่างหันมันก็ต้องไม่เลือดไม่ยางออกตัว
ผลปังของมันใส่ เราว่ามันเป็นเด็กน้อยบ่โลเลี้ยงลูเล่าอีหยังมันเนียน
ห้องยังก็ว่า อ่ะมันหัวยังก็แม่
วีระพงษ์ มันมาแมงขนปองหุ่มลูก
ไม่ยังสั่น
หมออ้อยแม่ลูกหมออ้อยแม่
โอ้ยเนาะ
ไม่เรามองว่ามึงขายแม่นะลูกเจ็บ
ใหญ่แล้วอย่าให้ครับแม่ พงสิเบิ่งให้อยู่ว่าหันมันตกใจเนาะ เอาบ่นี่ยามองกับบ่มีจะให้พงเฮ็ดจังใดได้ล่ะแม่บ่นี่
นวดให้แม่ก็ได้ลูกนวดเพราะมันเศร้าก็ได้ลูก
นวดซื่อๆนี่นะ
เห็นหมอพี่เลือดออกอยู่นี่แดงจึงครึ่งอยู่นี่เห็นหมอนี่นี่
ก็บอกว่าฟังเนาะบอกว่าใส่ลูกไปเก็บให้ก็ได้ดอกซาบอกพี่ซื่อๆเนาะ
ยับขึ้นมาสูงสูงแม่ลูก
จังสี่บ่นั่นนี่
แม่เออเออ
เอาเอา เอา โอ้ยอย่ายกสูงไหล
อย่าบีบยังไงมันก็เก็บเนาะ
กะมันนวดบ่เป็นก็บอกว่าให้น้องมาเบิ่งให้ก็แล้วเนาะ
นวดค่อยๆแม่ลูกนวดไหม ค่อยๆลูก
ซ้ำเนี่ยบ่
แม่น
ใครเนี่ยบ่ขันซ้ำนี่
มาถึง งับขึ้นมาอีกในสินพี่แม่สูงสูงพี่แม่ลูก
โอ้กะยานมันถือแผลเจ้าเนาะแม่
นี่ล่ะ เออนี่ล่ะเออเออเออถึกแล้วลูกถึกแล้วลูกเออ
ถือไปแม่ ถือไปครับแม่ถือไปแม่เอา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 แม่แม่ แม่แม่ไปพงตะกอนครับแม่
ป้า ถ้าแต่ให้แต่หน้าเห็นหน้าลูกนะเมียก็สิไม่แห้งได้แม่มัน
แม่แม่ แม่อย่ากอดคอพงแม่
ท้องดำน้องหลา
แม่
ว้าย
โอ้ยดอก
ป่าที่โท
แม่แม่แม่
ปากของ
แม่แม่แม่
ท้องดำ โอ้ มึงอยู่นี่ ท้องดำ เป็นยังขึ้นมานั่งพนักเจสันน้องฮะ
โอ้ย
ท้องดำ
นวดให้ซื้อเลยมากอดข้อกันลงไปเองสิวะ
พี่ถามมันซื้อไปเจ้าห้องเจ้าให้เดี๋ยว มียังว่าพี่ฟังกัน
พี่ละมุน ท้องน้ำมันมันมีละพงมันหวดขายมันสิคมขืนท้องน้ำ
โอ้ย
มันมีละพงมันสิคมขืนท้องน้ำพี่พี่ละมุน
โอ้ไปตัวแท้
ปากพ่อมันจะข่มขืน
แม่น
ป่าที่โท มาไม่รีแต่พ่อบ่อยพ่อฟ้าบอกกันนะ
พ่อครับ ว่างันแม่ท้องดำบอกว่าแม่เจ็บขาปวดขา
พี่ละมุนจัดการแม่ท้องน้ำตรงนี้
พ่งกระถือใจซื้อนวดให้บีบให้ไหมครับพ่อ จังใดแม่กอดข้อพ่งไปว่าหันที่ว่าพ่งข่มขืนได้ยังไงตอนนี้
มันใส่ไหลท้องน้ำพี่พี่ละมุน
ทองดำรู้คือว่าเจ้าสรุปไม่มีแค่บีบขา
เจ้าก็บอกไปทัวร์ใช่ไหม
เจ้าเจ็บแข้งเจ็บขามาเป็นทองดำ
พี่พี่ละมุน
บอกไปทัวร์แล้ว
ท้องน้ำเจ็บแขนเจ็บขาอีหยังนี่เห็นบ่งานได้สบายใจเลยนี่ แต่ปากพี่ละพงก็ได้ตัวห้วย
ปาดโถ อีท้องดำ
พี่ละมุ
ว่างหันมึงบอกว่ามึงเจ็บขาปวดขา
จัดการไหม
กูกระถือใจซื้อนวดให้เบียบให้ ว่าอยู่นี่มึงใส่ลายกูดิใส่สมอ
อยู่ในห้อง ป้าที่โท นั่นคือแม่ของมึงนะ
มันแม่พวก
แสดงว่าที่เขาบอกน่ะมันเป็นความจริงไหม
มันบ่เป็นความจริงครับพ่อ
พี่วิรมน
อีท้องดำ
จัดการไหม
ซื้อมึงน่ะก็ซื้อดำ
มันด่าจักดับเห็นบอพี่วิรมน
ใจมึงยังใจดำอีก
ละมน
บ่น้ำซ้ำนั่นหีมึงน่ะก็ยังหีดำนี่หีแหละเอ้ย พ่อครับ พวกมาเรื่องนี้เป็นเรื่องไร้สาระครับพ่อ พงขอตัวไปเฮ็ดเวียกผมก่อนเด้อครับพ่อ
พี่วิรมนจัดการแม่น้องดำเดียวเนี่ย
หากเกิดไม่เป็นเรื่องจริงแล้วก็ เดี๋ยวพี่จะกลายเดี๋ยวนี้ทีหลัง พง
จับแม่น้องดำเลย
พง กลับขึ้นมาหาพ่อมากันนะ ป้าติโท ต่อหน้าต่อตากูไม่กล้าอย่างนี้บ่
เป็นอย่างอีกครับพ่อ
กลับขึ้นมาพ่อถามบ่กันนะ
ว่าเหลียวว่าทัว
ตั้งแต่น้อยน่ะพงนิสัยพงดี แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยพงเป็นบ่าวเลย พ่ออย่าหัวพง ยังหักพ่อบ่
พ่อคือถามซ้ำครับ
มึงอย่าหักกูบ่พง ตอบเข้ามากันนะ
พ่อ พ่อคือถามพงทั้งสี่ครับพ่อ ตั้งแต่น้อยจนใหญ่ พ่อบ่เคยถามพงทั้งสี่เลยครับพ่อ บิดาถาม พง บ่มีคำเบา เอามือเก้า ทางกะงอ
บ้านไหนมีเหรอพ่อกับลูกกับเมียคนเดียวกันนะพ้อง
จัดการมาเลย
พ่อผมเอ๋ย เลี้ยงพงมาตั้งแต่ก่อนนิสัยพงพ่อกะหูดีให้เป็นจังใด
ตั้งแต่น้อยกูนิสัยมึงดี
จัดการมาเลย
คุณของพ่อแก่นไทย มีอยู่ยี่สิบเอ็ดคุณมันดามีสิบสองลูกบ่ลืม ยังจำได้
โอ้ไปว่าใส่อายไปถึงนั่นนี่มึงนี่
ตอบจากใจพงเท้า ความเดียวลูกหักพ่อ สิหาอย่างเดนอ ทอบุญคุณพ่อแม่เลี้ยง มันเทียมฟ้า เคิงแผ่นดิน โอ้ยนอพ่อเอ่
พี่วีรพลจัดการแม่ท้องนำนอนนี้เลย
พ่อครับ ตั้งแต่แม่สวรรค์หน้าตายไป พงกับว่ามีผู้ใด พงกับมีแต่พ่อผู้นี้ผู้เดียวเท่านั้น พงกับหักพ่อนี่แหละครับพ่อ
พงหักพอ
พ่อจะถามพงสิ
พงหักพอ พอเองนี่ก็หักพงคือกัน พอหักเจ้าปาแต่งแพงปันตา ซีนตอนไหนนะ ปลาตอนไหนไงพอกเอามาฝากมาตอน ยาลูกยาเต่าบ่ได้กิน พงหักพอ
พี่วีรพลจัดการมาเลย
พงหักพอ หากเรื่องการที่สอบเขาให้กูจะพงฮะ
พงบ่ได้เหตุได้ครับพ่อ
มึงก็หู กูว่ามันแม่ของมึง
พงถึกใส่ไหลได้พ่อ
ดี ในเมื่อมึงบ่เห็นกูเป็นพ่อแล้วก็
พ่อพ่อฟังพงซะก่อนพ่อ
กูกับมึงการที่อยู่เฮือนเดียวกันบ่ได้
โอ้ย
นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป
มันเสียงได้อย่าง
พ่อ
ไอ้มึงฝากแต่สิ่งแต่ขอโลกจากเฮือนกูไป
โอ้ยมาด่ากันตาเศร้าตาเซล
ยายกูเห็นหน้ามึงอีกไป
พ่อพงบอกว่าพงบ่ได้
พอกับ
ไป
เอาเอาเอา
พ่อ
ว้าย
ยาย
พ่อ
พอพอพอ
หนีไปจากเฮือนกูเดี๋ยวนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหยุดหยุดหยุด
ปาดิโทษ
ไว้ มาเป็นเสียงไห้เสียงได้อย่างกัน
ไอ้วีระพงษ์เกิดยังขึ้นไอ้
ทั้งประเทศขาลูกขาเต้าเจ้าขามันหยังบักพงมันผิดอีหยัง
เขียว ปากพ่องมันเป็นคนที่ใส่ในบดีเขียว
เอานิสัยบ่ดีจังไหน
มือนี่พอมาแต่ให้แต่หน้า
ไอ้เขียวตี
เห็นบักพ่อง กำลังปลุกปั๊มแม่ท่อนน่ะมันจะได้เขียว
โอ้ย
มัวนี่มันต้องตาพอ
บ่แม่นได้ครับไอ้พี่ต้องจับมันใส่ไหลพวกแม่
ว้าย
พ่อกับพวก
ตอนหน้าตอนหลังกูไม่กล้าแก้ตัวฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพอพอพอ เรื่องนี้เจ้าต้องฟังหูไว้หู เจ้าสิฟังความข้างเดียวมันบ่แมน
เออ
บักพงมันกะว่ามันบ่ได้เหตุ
จัดการมันมาทุกต่อเลยพี่วีรบุญ
ป้าติโท ว่าอยู่ที่พวกสูทั้งหมดเสียบักพ่องอะไรกูเป็นบ่
เอาเสียบักพงแล้วเป็นเด็กน้อย
ดี ในเมื่อพวกสูทั้งหมดเสียบักพ่องอะไรก็กู ไอ้พวกสูทั้งหมดสู้ตู่ บ้าวแต่งสิ่งแต่ของลงจากเฮือนกูไป
ลูกเจ้ายังเด็กพอ
บ้านหลังนี้ เฮือนหลังนี้ สีไม่แต่กู กับท้องดำเมียสุดที่รักของกูเท่านั้น ตัวว่าพวกสูทั้งหมดสู้ตู่แต่นี่มาตายเลยก็เฝ้าไป
แล้วพ่อเสียพวกผมไปยุดใส่อยู่นี่พ่อ
ขานมึงไม่ไปแล้วก็พวน
พูด
นี่ไปตายอยู่ถาดในบ้านทำไมมึงไป นี่ไปยืนแม่มึงในถาดไป
พ่อ
ต้องให้พ่ออธิบายก่อนพ่อ
พ่อครับพ่อ
พอ
พ่อ
สูพ่อพี่มังไปตี
พอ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 
พูดไปตายยุทธานะแม่สูพูดไป
โอ้ย
ชี้
มันเป็นน้ำอีหากะลีดวงเนี่ย
ชี้
พ่อ
ตำดากว่าจะเปียงหือ
บอกคือเลยว่าอีพอสิเปลี่ยนไปได้ถึงขนาดนี้ตั้งแต่มีแม่ทองดำเข้ามา แล้วบอกฟังผู้ใดเลยแม่อีพอ
พ่อบ่เคยฟังเอาเลยพ่อ
เฮ็ดจังไหนล่ะเฮ็ดแล้วไรเฮาหนีแล้วล่ะกอลี
สิ สิพากันไปอยุใส่ไอ้เขียวไอ้กอลี
ห่วยแล้วบ่ให้อยู่เขาก็ไปหาเหตุการณ์เหตุงานไปขออยู่น้ำพี่น้องหนาหันก็ได้ดอก
ไป
เพิ่นเสีย